สวัสดีครับ มาแล้วนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนจะมาพามาดูรถคันนี้ครับ ผมฝากกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ทันคันที่ผ่านๆมานะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคันต่อไปครับ ครับผม มาเลยแล้วกันครับนี่ครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม Isuzu ครับ SLX ครับผมปี 05 นะครับผม นี่สีบรอนซ์เงิน สวยๆเลยครับนี่ดูครับพาดูรอบคัน ไฟหน้าขาวจั่วเลยดูสวยดีจริงๆดูสะอาดสบายตามากคันนี้พาดูรอบคันครับนี่มีกันศาสตร์ของ D-Max ติดมาด้วยนะครับ รอบคันนี่ SLX นะครับ เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับผม รอบคันก็ประมาณนี้ครับ ด้านท้าย Max Liner ครับของ D-Max นะครับ สีรอบคันก็ประมาณนี้ครับผม สวยงามครับ ล้อแม็กนะครับ พาไปดูภายในกันนะครับ ดูภายในกันนะครับนี่ ภายในเบาะกำมะหยี่นะครับไม่มีขาดเลยดูดิ ไม่มีขาดเลย ไม่มีขาดเลยนะครับ แผงหลังคาก็สวยๆนะครับผม กระจกครับ กระจกปรับไฟฟ้าแผงประตูสวยๆไม่มีแตกไม่มีหัก ภายในก็สะอาดสะอาดนะครับ แผงคอนโซล ภายในก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ที่สำคัญแอร์เย็นฉ่ำเลยครับคันนี้ นี่ สตาร์ททีเดียวติด แอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำเลยแอร์ ขับนิ่มๆเลยคันนี้ กระจกปรับไฟฟ้าได้ปกติครับนี่ไม่มีฝืดเลย service มาแล้วครับกระจก นี่ ขึ้นลงไม่มีอืดครับ แอร์หนาวจริง แอร์หนาวเลย ประมาณนี้ครับภายใน เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ห้องเครื่องครับ ล้างมาใหม่สะอาดๆเลย ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆเลยดูสติ๊กเกอร์ติดอยู่ครบเลยนะครับ คานหน้าสวยๆนะครับ ไม่มีชนเลย แผ่นเพจโอ้โหแผ่นเพจผมยังไม่เคยแกะเลยนะครับ จากโรงงานนะไม่เคยแกะ เครื่องนิ่มๆครับ เครื่อง common rail นะครับผม ใส่ท่อนี้มาแล้วปกติตรงนี้เป็นท่อยางครับ มันชอบพอมานานเข้าอายุมันเยอะมันชอบรั่ว แตกง่ายเขาเลยใส่เป็นท่อนี้นะครับ ท่อสแตนเลส น้ำก็นิ่มๆครับ ความร้อนก็ปกติ ไม่มีดันขึ้นมาไม่มีพุ่งขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าคันนี้ ใครสนใจครับ หาใช้อยู่ครับ ติดต่อมาได้นะครับ 0925242662 นะครับผม รถอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ ส่งรถสไลด์ได้ทั่วประเทศเลยครับผม ทั่วประเทศครับ ครับ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ